เอสาหังพันเตสุจิระปรินิบุตัมเปตังภักวันตังสรนงกชามิธรรมมันจะพิกุสังขัญจะและเพยาหางพันเตตัดสะภัก,กว,วัตโตธรรมะวินเยปะับจ,จังและเพยังอุปสัมปะดัง ดุติยัมปะหังพันเตสุจิระปรินิบุตัมปิตังภะวันตังสรนงกัชามิธรรม,มจัภิกขุสังขัญจะละเพยาหังพันเตตัสสะภะกกวะตโตธรรมวิเยปะเัจังละเพยังอุปสัมปะดง ตัติยมปาหังพันเตสุจิระปรินิบุตมัมปิตังภะเกวันตังสรนงเกจามิธรรมมันจะพิกุสังขัญจะละพยาหังพันเตตัดสะภะเกว,วัตโตธรรมะวินยัยเยปะบัจจังละพยางอุปสัมปัง ahang pante pabajang yacami Imani kasayi watani gahetotawa pabaje takmang pante anu kamppang upadaa Dutiyampi ahang pante pabajang yacai Imani kasayi watani gehetotawa

เกซาเกซาโลมาโลมานาคานาคาดันตาดันตาตะโจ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 ดันตาดันตานาคานาคาโลมาโลมาเกซาเกซาต่อไปจะเป็นการขอบรพชาใให้เปล่งวาจาขอสรณะและขอศีลอหังพันเต สโรนุสีลังยาจามิดุติยัมปิอะหังพันเตสรนุสีลังยาจามิตติยัมปิอะหังพันเตสรนุสีลังยาจามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมบุตสะเอวังวะเดหีอามะพันเตบุตังสรนงกัจฉามิบุตังสรนงกัจฉามิธัมมังสรนงกัจฉามิธัมมังสรนงกัจฉามิ สังขังสระนองกัจฉามิสังขังสระนองกัจฉามิดุติยัมปิบุตังสระนองกัจฉามิดุติยัมปิบุตังสระนองกัจฉามิดุติยัมปิธรรมังสระนองกัจฉามิดุติยัมปิธรรมังสระนองกัจฉามิ ด um ูติยัมปิสังคังสรนงกัจฉามิดูทียัมปีสังคังสรนงเกจามิทักทียัมปีบุดังสรนงกัจฉามิตักทยัมปีบุดังสรนงเกจามิทักทยัมปีทัมมังสรนงกัจฉามิตักทยัมปีทัมมังสรนงเกจามิทักทยัมปีสังคังสรนงกัจฉามิ ตติยังปิสังขังสรนงกัจฉามิติสรณะกมมังนิทวิตังอามะพันเตปานาติปาตาเวรมโนยปานโนิปาตาเวรมโนยอดินนาดานาเวรมโนยอดินนาดานาเวรมโนยอาบระหามะจริยาเวรมโนยอาบระหามะจริยา เวรมนอยมุสาวาดาเวรมนอยมุสาวาดาเวรมนอยสุราเมระมะจัปมาตธานาเวรมนอยสุราเมระมะจัปมาตถานาเวรมนอยวิการโพชนาเวรมนอยวิกาลโพชนาเวรมนอยนัจกีตวาดิตวิสุกดัสนา Weh ramenoi naca gita wadi tak wisuka dasana weh ramenoi uca sayana maha sayana weh ramenoi uca sayana maha sayana We ramenoi catak rupa rachata patika hana. weh rupa rachata patika hana. เวรมันังอิมานิดัสสิกขาปานิสบานิยามิอิมานิดัสสิกขาปานิสมาดิยามิอิมานิดัสสิกขาปานิสมาดิยามิอิมานิดัสสิกขาปานิสมาดิยามิต่อไปสำเร็จพึงของนิสัยอหังพันเตนิสยังยาจามิ ดุติยมปิอหังพันเตนิสยังยาจามิตาติยมปิอหังพันเตนิสยังยาจามิอุปชาโยมิพันเตโหหิอุปชาโยมิพันเตโหหิอุปชาโยมิพันเตโหหิ โอปายิกังสาทุพันเตปฏิรูปังสาทุพันเตปาสาดิเกนสัมปาเดหิสาทุพันเตอจจตเกดานิเทโรไมหังพาโรอหัมปิเทรสะพาโรอจจตเกดานิเทโรไมหังพาโรอหัมปิเทรสสะพาโร O, aro, ah ตเดโรมหั่อไปท่านจะถามหาอัฐบริขารอายันเปตปโตอามะพันเตอยังสังคาติอามะพันเตอยังอุตราสังโฆอ,อามะพันเตอยังอันตรวาสโกอ,อามะพันเต ต่อไปจะถามอันตรายยิ่งกระกุฏทังนัตถิพันเตกันโดนัตถิพันเตกีลาโซนัตถิพันเตโซโซนัตถิพันเตอปมาโรนัตถิพันเตมนุโซซิอามะพันเตปุริโซซิอามะพันเตปุจิโซสิอามะพันเตอนโนซิอามะพันเตนาิราชพโด อมามะพันเตอนุญญาโตสิมาตาป p i t หิอมามะพันเตปริปุนโ์วิสติวสโสสิอมามะพันเตปริปุณนันเปตปตตาจีวรังอมามะพันเตกินนามโมสิอาหังพันเตยานวิโรนามะกนามะเตอุปชายโยอุปชยัยโยเมพันเตอายะสมาสุภวังโสนามะ ต่อไปจะเป็นการกล่าวคำขออุสมบทสร้างคำพันเตอุปสัมปังยาจามิอุลลุมปตุมังพันเตสังโคอ,อนุกัมปังอุปาดายะดุติยัมปิพันเตสร้างคังอุปสัมปังยาจามิอุลลุมปตุมังพันเตสังโค อนุกัมปังอุปดายะตะติยัมปิพันเตสังขังอุปสัมปดังยาจามิอุลลุมปตุมังพันเตสังโฆอนุกัมปังอุปดายะ